สวัสดีเพื่อนๆและกันายานมิตรทั้งหลายก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ชาวราศีสิงห์ถือได้ว่าเป็นราศีที่5ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีสิงห์ก็คือสิงโตชาวราศีสิงห์เป็นคนที่ค่องแคลวมั่นใจในตนเองและน่าทึ่งอย่างมากพวกเขาได้รับการยอมรับว่าเป็น นักจัดก,การที่ดีเยี่ยมด้วยความสามารถในการเป็นผู้นำและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นแล้วคนที่เกิดในราศีสิงห์มีลักษณะเป็นผู้นำโดยกำเนิดพวกเขาดูเร้าใจมีความมั่นใจในตนเองอย่างสร้างสารรค์โดดเด่นและยากที่จะต่อต้าน พวกเขามักได้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูงอีกด้วยสวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับนี่ก็ถือได้ว่าเป็นคลิปพิเศษที่อาจารย์จะจัดทําขึ้นนะครับก่อนปีใหม่นี้นะครับให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ที่ได้มีโอกาส แวะเวียนเข้ามาเปิดฟังคลิปนี้นะครับตามหัวข้อนะครับทําสิ่งนี้แล้วจะเกิดโชคลาภจะเกิดสิ่งดีๆก่อนปีใหม่นี้แน่นอนนะครับเช่นเคยนะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกินไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาว่าการทํานายถ่ยทักแบบนี้นะครับการทําคลิปแบงนี้เป็นเพียงการทําคลิปเพื่อดึงพลังงานบวกๆนะครับ แนะนำสิ่งดีๆให้กับกัลยาณนะมิตรทุกท่านนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วก็ไม่ใช่การดูดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับดังนั้นแล้วอาจจะมีตรงบ้างและก็ไม่ตรงกับบางท่านบ้างนะครับขอให้ใช้วิจารย์ในการรับฟังนะครับเมื่อฟังแล้วก็เก็บแต่สิ่งดีๆกลับไปนะครับเรามาดูพลังงานของทุกท่านกันนะครับที่ได้เปิดฟังคลิปนี้นะ จะเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างทำอะไรก็ติดตดิดขัดขัดนะครับเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้นะครับสิ่งอะไรที่รอไว้ก็มีการเลื่อนออกไปนะครับหรือแม้แต่กระทั่งซื้อหวยก็รู้สึกว่าเหมือนจะถูกเฉียดไปเฉียดมาก็ไม่ถูกสักทีนะครับก็เกิดความสงสัยว่ามันเกิดขึ้นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตามันเกิดขึ้นอะไรกับเรานะครับ สิ่งอย่างนี้เขาเรียกว่าบุญมีแต่กรราบังนะครับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าหลายๆท่านนะครับที่พลังงานเป็นเช่นนี้นะครับก็อาจารย์อยากจะแนะนําให้ท่านนะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนปีใหม่นี้นะครับซึ่งการไหว้เจ้าที่เจ้าทางในสิ่งที่อาจารย์จะแนะน,นํานี้อาจจะแปลกใหม่ จากทุกที่ที่ท่านเคยเห็นมานะครับไม่ใช่การปูผ้าขาวไหว้กลางบ้านนะครับแต่จะเป็นการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับรอบบ้านนะครับไหว้สี่ทิศนะครับอันนี้เหมาะกับคนที่มีบ้านเดียวนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดหรือแม้แต่อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับถ้านมีบ้านเดียวมีสถานที่มีรั้วรอบบ้านหรือไม่มีก็มีเขตบ้านของตัวเองนะครับ ในการไหว้นะครับให้เตรียมของคาวหวานนะครับแล้วแต่ท่านจะจัดได้เลยถ้าเป็นไปได้นะครับขอให้เป็นไก่หรือว่าเป็นหมูนะครับสับนะครับหั่นหั่นแล้วก็มีของหวานทำเป็นกระทงใบตองนะครับแล้วก็เอาไปวางไว้ให้ไหว้ทีละจุดนะครับเริ่มจากมุมซ้ายของบ้านนะครับถ้าเราจากถ้าเราอยู่บ้านเราหันหน้าออกนะครับ การไหว้นี้ให้จุดธูปหนึ่งดอกนะครับและก็เทียนหนึ่งเล่มนะครับส่วนคํากล่าวคําอุทิศอะไรต่างๆนานาน,าน,นะครับถ้าเกิดว่ากรลยะาณมิตรทุกท่านนะครับสนใจอยากจะไหว้ก็แอดไลน์ทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมที่อาจารย์ได้นะครับการไหว้นี้อาจารย์แนะนาให้ไหว้ในช่วงตีสามถึงตีสี่หรือไม่เกินตีห้านะครับสาเหตุที่ แนะนำให้ว้ายช่วงนี้ตามความเชื่อนะครับเวลาตีสานี้ถือได้ว่าเป็นเวลาของวิญญาณนะครับเมื่อเราไหว้นี้จะเกิดปรากฏการณ์อะไรแปลกๆให้เห็นนะครับเช่นเทียนมีการแสงกระพริบกระพริบ,รบเป็นพิเศษนะครับหรือแบบขนเราก็จะตั้งขึ้นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับไหว้สี่ทิศน,นะครับไหว้กล่าวเสร็จจุดธูปจุดเทียน เสร็จนะครับแล้วก็เคลื่อนไปอีกทิศหนึ่งนะครับด้านหลังบ้านนะครับแล้วก็ย้ายตามมุมสรุปก็คือว่าเป็นมุมบ้าน4มุมนะครับไม่ใช่ในบ้านนะอันนี้คือรั้วบ้านนะครับแต่อยู่ในเขตบ้านของเราเองนะครับการทําพิธีไหว้เช่นนี้นะครับเป็นการเลี้ยงผีบ้านผีเรือนนะครับให้เขาเหล่านั้นนะครับได้กินอาหารที่อรดอร่อยที่เราได้ ตั้งใจจะไหว้นะครับแล้วเขาก็จะมาประทานพรประทานโชคให้เรานะครับไหว้ก่อนวันที่16จะดีมากนะครับวันที่16วันที่16หวยออกนะครับดีไม่ดีอาจจะได้รับโชคในช่วงวันที่16นั้นเลยนะครับนี่ก็คือ คำแนะนําดีๆจากอาจารย์ในช่วงของธันวาคมก่อนจะปีใหม่นี้นะครับสําหรับท่านใดที่มีโอกาสได้รับฟังนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสาร,รับฟังนะครับถ้าเกิดว่าเขาได้รับคําแนะน,นํานี้ไปไหวไปอะไรนะครับที่บ้านเขาเองนะครับให มีบ้านผีเรือนได้รับของไหว้นะครับมันก็จะเกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันไปนะครับและนี่ก็คือสิ่งดีๆที่อาจารย์ได้หยิบยกมาแนะนำในช่วงเดือนนี้นะครับหากท่านใดช่วยกดไลค์กดแชร์ไปแล้วอาจารย์ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้กับทุกๆท่านนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนานะครับอะไรที่มันติดติด,ข,ด,ข,ดขัดก็ขอให้มันผ่านไปปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้ได้รับโชคขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับใครที่ตกงานก็ขอให้ได้งานทำนะครับใครที่คิดจะทำธุรกิจทำการค้าก็ขอให้ได้เจอธุรกิจดีๆเหมาะสมกับตัวเองทำแล้วมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ